สวัสดีครับ gamer TV thailand มาลองบาเลตครับ มาลองใช้บาเลตที่ผมกำลังจะได้รับครับถ้าผมลงชื่อ นี่ เห็นไหม ไม่มันยังไม่เบอร์หนึ่งหลายปืนเลยแท็กหิมะครับ โอเครับแล้วไป ติดตั้งเลยครับ มาเดี๋ยวผมจะไปเล่นกับคนอื่นได้สูสีครับ เริ่มจับคู่ อ๋อ ฟังเพลงไปก็อย่าลืมกด subscribe นะครับเพลงมันๆครับ นี่ครับบาเลต ขอโชว์บาเลตหน่อยโอ้โห โอ้โหจะบาเลตลงไปนัดเดียวใน headshot ถึงกับร้องไห้กันเลย อะไรวะชื่อปืนอะไรวะเมื่อกี้ผมอ่านไม่ทัน เก่งอ่ะ เริ่มใหม่มาเลยครับแน่ เดี๋ยวเจอบาเลตตึ้ม headshot ปิวเลยครับท่านผู้ชม โอ้ปิว เดี๋ยว โอ้ปิวเลยนัดเดียว เดี๋ยว อุ้ย ที่ตกใจ มันตกใจนะครับ ไหนวะใครวะ โอ้เจอแล้วไม่ต้องแล้วไม่ headshot แหละผม ยิง headshot ไปแล้วครับคนหนึ่ง เดี๋ยวพันธมิตรโอเค ไปได้แล้วครับห้องนี้ เดี๋ยวบาเลตก่อน อ้าวเฮ้ยอ้าวงานงอกเลยครับ มัน มาตรงนี้แล้วมันกระโดดกลับไม่ได้สิครับ เฮ้ยตกใจในหลัง นี่ไง headshot นะ อยู่ไหน แถวนี้แหละผมเห็นมันเดินเข้ามาอยู่ ไหนวะอยู่ไหน แถวนี้แหละครับเพื่อนเราก็ยังมา เฮ้ยไม่เห็นจริงครับ อยู่ไหนกันโอ้ย เจอแล้ว โอ้ headshot ไง วายตกใจตกใจ แต่แดกตะกัวบาเลต มอน มันแดกตะกัว บาเลตครับ อยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ โอ้เจอแล้วเจอแล้วไปอยู่แล้วครับ เซิร์ฟนี้มันวุ่นวายกันครับเดี๋ยวผมออกก่อนครับ ออกเดี๋ยวผมสร้างห้องหนึ่งหนึ่งครับ ดูละดูละ ดูละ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  นี่ครับผมเอาด่านนี้สู้บาเลต รอนานนะครับตอนนี้ผมก็ยศ3ขีด มีคนมาคนหนึ่งนี้ จะได้เริ่มเลย ไหนได้อะไรดูไหน รางวัล โอ้ PM 93ครับ เยี่ยมยอดเลยครับคราวนี้ เดี๋ยวผมไปดูของก่อน ไหน PM 93อ่ะ เฮ้ยผมได้ PM 93มาไม่ใช่เมื่อกี้ มาเดี๋ยวผมไปเล่นกับเขาก่อนเลย โดละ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 โดโดโด โดละเอ เมื่อไหร่มันจะเริ่มวะ ผมมาอยู่ฝั่งคนโหด เร็วๆดี มันไม่กดนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้สวัสดี คลิปนี้ผมก็ลองมาใช้บาเลตไปครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และจะมากๆกด Subscribe นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดี